สวัสดีครับพบกับผมแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งผมมีคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ไม่ยาวนะครับ ที่จะมาแบ่งปันให้กับ ทุกๆท่านนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ คิดจะเป็นคนขายประกันตัวเองน่ะมีประกันทำประกันแล้วหรือยัง คลิปนี้ ง่ายๆครับ วันนี้ถ้าคุณจะเป็นคนขายเครื่องสำอาง นะครับคุณ เคยใช้เครื่องสำอางชนิดนั้นแล้วหรือยัง คุณบอกว่าเครื่องสำอางอันนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ใช้แล้วเนียนนะครับใช้แล้วเด้งก็แล้วแต่ผมไม่ใช่ผู้หญิงนะครับแต่คุณไม่เคยใช้เครื่องสำอางชนิดนั้นเลยแล้วคุณจะไปขายลูกค้ายังไงครับ คุณจะไปขายยังไงฮะคุณบอกว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้งั้นแต่คุณไม่เคยใช้สินค้านั้นเลย คุณ test หรือยังคุณลองมาหรือยังแต่ถ้าคุณลองแล้วคุณ test แล้วคุณทำแล้วนะครับคุณก็จะลึกซึ้งถึงผลิตภัณฑ์และสินค้านั้นๆถูกไหมครับ แล้วคุณจะพูดอย่างมีพลังและพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันโคตรดี คุณลูกค้าซื้อเลยถูกไหมครับเช่นเดียวกันครับประกันชีวิตก็เหมือนกันนะครับ หลายคนหรือบางคนนะครับก้าวมาเป็นคนขายประกันนะครับแต่ตัวเองไม่เคยทำประกันเลย คุณคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงครับนะครับ มันก็มีครับตัวแทนประเภทนี้นะครับแต่ว่าไปได้ไม่กี่ก้าวก็หมดแรงครับเพราะว่า ตัวคุณเองคุณยังไม่อินในสินค้าเลยคุณยังไม่อินในประโยชน์ของการทำประกันชีวิตทำประกันสุขภาพเลยนะครับ คุณยังไม่อินเลยครับ พี่ชายคุณคุณพ่อคุณแม่คุณหรือลูกของคุณมีประกันแล้วหรือยังอย่างนี้นะครับ คือสรุปแล้วตัวคุณนะฮะหรือว่าสิ่งแวดล้อมของคุณต้องมีประกันแล้วมีประสบการณ์กับประกันนะครับ นะฮะหรือได้ยินประสบการณ์จากที่อื่นก็แล้วแต่ตัวคุณนะทำประกันหรือยังนะครับหรือคุณทำให้ คนรอบข้างคุณหรือยังทำให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้น้องทำให้ลูกหรือยังวันนี้ที่คุณจะเห็นก็ว่า ขายกันแล้วประสบความสำเร็จดูมันเหมือนง่ายนะครับ แต่คุณทำประกันแล้วหรือยังอันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าคุณทำประกันตัวคุณเองยกตัวอย่างนะครับ คุณจะมีกรมธรรม์เล่มหนึ่งแล้วคุณสามารถจะมีกรมธรรม์มาเปิดศึกษาทีละหน้าว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงมีข้อยกเว้นตรงไหนตรงไหนที่ไม่คุ้มครองมีระยะเวลารอคอยอย่างไร นะครับตรงไหนที่มันเป็นการ ปกปิดสาระสำคัญ การแถลงสาระสำคัญต่างๆนะครับข้อยกเว้นบางอย่างพวกนี้นะครับ ดีที่สุดนะคุณก็ต้องเคยมีประกันหรือทำประกันไว้คุณจะลึกซึ้งและยิ่งถ้าคุณมีประสบการณ์ในการ เคลมประกันด้วยนะครับจากคนข้างๆของคุณนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องตัวคุณเองหรือญาติสนิทมิตรสหายที่คุณรู้สึกว่าประกันมันเป็นประโยชน์มากเนี่ยนะครับ คุณควรมีประสบการณ์เหล่านั้นและถ้าไม่มีคุณต้องรีบหาถ้าคุณไม่มีประกันคุณก็ต้องรีบทำประกัน ถูกไหมครับ เกิดคุณไปขายลูกค้าโอ้พี่มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วลูกค้าถามคำเดียวแล้วคุณทำมาอย่างตัวคุณมีหรือยัง อันนี้คุณ คุณใบ้เลยตอบไม่ได้ถูกไหมครับกูโทษนะกูก็ยังไม่มีเหมือนกันอย่างเงี้ย นะครับสำคัญนะครับเรื่องพวกนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะแบบว่าคุณอย่าลืมน้ำประกันชีวิตประกันสุขภาพต่างๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับประกันชีวิตเนี่ยนะครับมันคือสัญญาฉบับหนึ่งนะครับ มันเป็นสัญญาฉบับหนึ่ง ที่ทำขึ้นมานะครับ ที่จะรับปากและรับรองว่าเมื่อลูกค้าตายหรือลูกค้าเจ็บป่วย หรือลูกค้า ถึงครบสัญญา เขาจะได้รับสินไหมเงินครบสัญญาเงินคืนระหว่างทาง ค่าชดเชยต่างๆมันคือสัญญานะครับ ที่รับรองนะครับมันคืออนาคตที่จะเกิดขึ้นนั่นเองคือการขายอนาคตที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยที่คุณจะต้องใส่ใจแล้ว ต้องตระหนักเลยนะครับว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันสามารถที่จะ รองรับและรับรองให้กับลูกค้าของคุณได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับลองเอาไปคิดดูนะครับ ก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์เลยอย่าลืมสวัสดีครับ